มาแล้วจ้า
โอ้โหเขียนพรีเมียมมาด้วยนะลูกค้า
เออ ไม่ธรรมดา
อ่ะ นี่ เขียนว่า men poly shirt premium นะ เดี๋ยว เชิ้ตเชิ้ตตอนนี้ก็คือเชิ้ต
เออใช่
ขายดีมาก มามุงกันเลย มามุงกันเลย
แต่ลูกค้าถามหาเชิ้ตกันเยอะนะพี่บอกเลย
เดี๋ยวหนูจะรีวิวให้
ทำเซตไป ไปทำคลิปให้ลูกค้าดูไป
มีกี่ลูกก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่ามี
น่าจะสิบได้
สองสามลูก
สิบได้อยู่
ติดได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าลูกค้ารอเยอะไม่ใช่อะไรพี่ลูกค้าถามหาเยอะมากเลย
อืม รอเยอะนะพี่นะ ใครจะเอารีบนะ
โอ้เชิ้ตโพลีเชิ้ตผ้าบางๆนิ่มๆนะพี่นะ
อืม
แขนสั้นแขนยาวรวมนะนี่
ลูกค้าถามหาเชิ้ตเยอะจริงๆนะ ทุกวันรับโทรศัพท์พี่ เชิ้ตมีไหมคะ เชิ้ตมีไหมครับ
อืมเชิ้ตซาร่าโพลี
โอ้ยน้ำตาลมินิมอลครับ
ผ้าโพลีนะพี่นะ
น่าจะได้เยอะอยู่ไหม
อืม
อุ้ยผ้าสวยจังเลย
มีทั้งพื้นและลายจากที่ดูนะ
อืมพี่ ตัดผมยาว
อืม
เฮ้ย เท่ว่ะ เหมียวเหมียวเอาราวตรงกลางออกก่อน ตรงกลางตรงกลาง
เลยนะ
เออ เดี๋ยวค่อยเรียงใหม่ เอารอเชิ้ตไปเรียง เฮ้ย มันเท่นะ พี่น่ะ มาเร็วพี่จ๋า ใครรอ อุ๊ย สะอาดเนาะ
อืม
งานสะอาดพี่ งานสะอาด สะอาดค่ะ
เนี่ยแหละพอดีเลย หน้าร้อนเลย ผ้าบางๆผ้าโพลีบางสวยๆเลย
อืม สวยสวยเลย
ใหม่ด้วยนะพี่
นี่ฮาวายนี่หว่า
ใหม่นะเนี่ย
เออเออไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่เดินไป เซลไปสามพันห้า
ขายให้ราคาเบาจังเลยอ่ะ
อืมพอแล้ว ให้ลูกค้ามีกำลังซื้อหน่อยเพราะว่าสงสารลูกค้าไอ้นี่กันเยอะไงช่วงนี้จ่ายค่าเทอม สามพันห้าพอพี่ ขนาดงานหายากนะโอ้ยวินเทจวินเทจวินใจครับ
เสียงโทรศัพท์
โทรศัพท์พี่เจน จับเซตให้ฉันหน่อยนะ
พี่เลย
อุ้ยสวยอ่ะพี่
ฮัลโหลครับรับผ้าครับ
สวยนะวันนี้ไม่เปิดการแจ้งเตือนให้ใครเลยแน่เลยเนี่ย
มันเยอะวันนี้การแข่งขันเยอะวันอาทิตย์คนแบบไลฟ์สดเยอะ
วันอาทิตย์อะเหรอ ลายฮาวายเลยเอ้ยลายวินเทจเลยเธอเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยลายมินิมอลมากเฮ้ยชอบ
พี่ต้องดูว่าเป็น
ติดแค่สองเม็ดก็พอเลยเอ้ยเหมียว
ดูดูอันนี้ดู ลวดลายมาให้พี่ก่อน
เออชอบ สีมินิมอลให้พี่ได้เลย
อืม
สีมินิมอลคุมโทนน้ำตาลเนี่ย
อืม
เท่าไหร่พี่แค่โปรให้ สามพันห้าร้อย พอนะคะ
ต้องสั่งกระเป๋าให้ผมครับถ้าพี่ต้องการไว้ใจ
ใครจะเอาเอาเลยงานสะอาดเกรด A เลยเนี่ย แยกได้หลายเซตเลยค่ะในกระสอบนะ เดี๋ยวแค่คัดหัวผ้าแล้วทำเป็นเซตให้พี่ๆได้ดูนะ
งานไหนพี่
ว่าเวลาเรายกกระสอบไปเปิดเนี่ยมันจะได้ประมาณ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับมันราคามันไม่เท่ากันนะครับพี่พี่ต้องพี่ต้องบอกผมก่อนพี่ต้องดูแบบไหนครับราคามันถ้าเป็นสาวอวบราคามันเริ่มตั้งแต่พันแปดครับผม
ไหนนะคะ เนี่ย
พันแปดสองพันแปดสามพัน
อุ้ย สีมินิมอล
พี่ดูงานไหน
ผู้ชาย
อ่ะ ใช่
โปร สามพันห้าร้อย นะใครจะเอารีบเอาราคานี้นะพี่นะ เร็วนะราคาโปรอ่ะ
เป็นผ้าโพลีบางเบา
แขนสั้นแขนยาวเนาะ
พี่ต้องระบุให้ผมอะครับงั้นเดี๋ยวมันผิดพลาดครับ
บอกให้ลูกค้าทักแชทมาแล้วก็ขอรายการสินค้าก็ได้พี่เจนเดี๋ยว
อืมเขาบอกว่าทักมาไม่ตอบไม่รู้ทักพนักงาน
บอกว่าไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่จ้าเดี๋ยวรอก่อนนะค่ะ
รอสักครู่
อื ม
เดี๋ยวรับแอดมินอีกแปดสิบแปดคนพี่
วันอาทิตย์โอ้โห
เกงขาสั้น
มันเป็นงานครับ
เบอร์หนึ่งหมด คุณพี่หมด มีแต่เบอร์สองตอนเนี้ย คุณพี่เอาไปขายก่อนนะเบอร์สองไปขายก่อนได้ยัง เดี๋ยวก่อนเธอฉันเอาติดไปดูแป๊บ เหมียวเหมียวมาฝั่งนี้เออเอาตัวนั้นมาด้วยเหมียว ฉันขอโซเซตมินิมอลก่อนได้ปะ ดูเซตมินิมอลฉันสวยมากเลยอะ เอามา เอาตัวนั้นมามินิมอลพี่ มินิมอลหมดเลยเหรอ โอ้โห ป้ายอะ
นี่วันอาทิตย์แต่มันจะตอบช้าหน่อยนะเพราะว่าเออ
เพราะว่าน้องหยุด
แอดมินก็หยุดกันหลายคนนะพี่นะ
แอดมินหยุดหลายคนแล้วก็จะตอบช้านิดนึง เดี๋ยวเอาพัดลม ไปไว้ตรงอื่น รีวิวส่งฟรีค่ะคุณพี่แต่ได้แค่หนึ่งท่านนะคะ ขาสั้นคาโก้ขาใส่บ้างไหมครับรีวิว คุณพี่หาดใหญ่ มีรีวิวอยู่จ้ามาอ่าป้ายจิงโจ้มา แต่ว่ามีน็อตไหนอะ เออมา อ่ะคุณพี่จ๋าเดี๋ยววันนี้แค่ขอเปิดรีวิวเสื้อเชิ้ตชายโพลีให้ก่อนนะคะ ป้ายธงมาลงใหม่ๆเลย เซตนี้เป็นเซตมินิมอลสวยมาก พี่ฟังจากเสียงนะ มีทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวเลยนะคะสำหรับเชิ้ตผู้ชายเนี่ยคุณพี่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลย อุ๊ย ดูแขนค่ะ ลืมมาอ๋อตอนนี้แบบขายดีนะคุณพี่ลูกค้าถามหาทุกวันเลยนะคะหนึ่งกระสอบก็จะคละสีพื้นคละลายให้พี่ๆแยกทำราคากันอีกทีตัวนี้ป้ายห้อย อันนี้จะเป็นเซตโทนมินิมอลนะคะ ที่แค่แยกนะ จะมีทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนะคะ อกจะอยู่ประมาณไซส์ M จนถึงแบบ สาม เอ็กซ์ ประมาณนี้นะคะคุณพี่ใครสนใจสั่งได้เลยราคาโปรโมชั่น สามพันห้าร้อย บาทให้นะคะ ใครรับรีวิวส่งฟรีได้หนึ่งท่านเท่านั้น ท่านที่เหลือจะเป็นกระสอบใหม่แล้วนะคะ ไหนอะ อะไรอันนั้นไม่ไม่ใช่นะ นี่จ้า แล้วในกระสอบเขาก็จะมีลวดลายให้พี่ๆได้แยกด้วยตัวนี้คือเท่มาก สไปเดอร์แมนค่ะ ถ้าเจอลายพวกนี้พี่ๆสามารถแยกทำราคากันได้เลยนะคะ คุ้มๆงานสะอาดค่ะพี่ แค่เปิด test แล้วงานสะอาด พี่ๆขายได้ราคาตัวนี้คือแบบออกแนววินเทจมาก อย่าลืมที่สำคัญเวลายกกระสอบไปแล้วเปิดคัดแยกหัวผ้าแล้วก็ซักรีด เพื่อที่จะได้เห็นทรงที่ชัดเจนนะคะ แล้วพี่ๆจะได้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ ใครรับรีวิวหนึ่งท่านพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะ
อืมใช่ทำ
อ่ะเดี๋ยวรอก่อน สวยอะ พี่ดูลายดิสวยมากเลยอะ เชิ้ตอะเป็นอะไรที่แบบลูกค้าหากันนะช่วงนี้นะคะพี่ หาเชิ้ตกันเยอะมาก อุ้ยเราเชิ้ตเชิ้ตรุ่นนี้ที่สวยจังเลยอะขายสามพันห้าเองเหรอมุก เซลล์ให้ลูกค้าไปก่อนเนาะช่วงนี้สงสารลูกค้า เพราะว่าลูกค้า
เออเอา
เออเออนี่นี่ไง
ส่งให้พี่อ่ะส่งให้ส่งให้
เพื่อนจัง อ๋อเธอทำเป็นเซ็ตแขนสั้นเหรอ
เออเธอส่งมาส่งให้พี่ปะ
พี่ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวใครจะหาเซ็ตหาแบบเป็นแนวเดียวกันนะ ให้ดูนะคะ ลายตารางลาย อันนี้แขนสั้นแล้วเธอแขนยาวมาทำไม
ในการเช็คกันนะครับ
อ๋องั้นอันนี้ก็ได้อันนี้แขนยาวเนี่ย
ราคา
ดูจ้ะเดี๋ยวให้ดูพี่ใจเย็นๆเวลาเปิดกระสอบอะเราต้องแบบจัดเซตจัดอะไรให้มันดูสวยงามนะพี่นะ
มันดูง่ายขึ้นอ่ะ
ดูสวยงงเออมันจะมันจะได้ไม่งงอะเวลาเปิดกระสอบมาบางคนหุยอะไรอะ ปนกันหมดเลยนะคะมองไม่ออก นะพี่นะ พอเราได้คัดได้แยกแยกประเภทแขนสั้นไว้กับแขนสั้นหรือแขนยาวไว้กับแขนยาวหรือ ลายสก๊อตลายตรงลายตารางสีมินิมอลสีพื้นสีสันสดใสสีพาสเทลแยกออกให้เป็น step step นะพี่นะ เดี๋ยวจะนี่แขนยาวใช่ไหมเธอ
อืม
อืมไง วินเทจวินใจ โอ้โหสวยว่ะ ห้าวายห้าวายได้อีกไหม ใครรับรับได้เลย เป็นผ้าแบบไหนผ้าบางๆพี่จ๋า
เขาเรียกเชิ้ตโพลีอ่ะพี่เชิ้ตโพลีอ่ะ
กระสอบอะเนาะเขาเขียนกระสอบโพลีเป็นผ้าบางอะเชิ้ตผ้าบางนะ
เออโพลีเชิ้ตอ่ะพี่
ผ้าบางค่ะพี่ไม่ใช่คอตตอน
หนูก็อธิบายไม่ถูก
ให้ดูใกล้ๆก่อนพี่จะได้รู้ว่าออกแบบเนี่ยผ้าบางพี่ของจริงคือผ้าบางแล้วงานสะอาดด้วยพี่
ไม่ใช่ผ้า cotton หนาแบบ ที่เคยเคยหนูเคยรีวิวกันนะ คนละ
เอายางแขนยาวไปก่อนนะ
คนละนี้ค่ะ เออเออไปก่อน
ไม่รอเขาไปก่อน ใครรับรีวิวได้ท่านเดียวนะพี่จ๋า นี่อันนี้แค่ก็จะแยกเป็นแบบแขนยาวให้พี่ๆได้ดูกันนะคะเพราะในกระสอบจะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวเนาะสวยๆเลยค่ะเปิดกระสอบมาคัดแยกหัวผ้าแล้วเอาไปซักไปรีดก่อนเลยอันดับแรกนะคะยังไงก็ขายดีมีกำไรแล้วช่วงนี้เชิ้ตเป็นอะไรที่งานตามหาค่ะพี่จ๋าแล้วยิ่งรีดยิ่งซักยิ่งสวยนะ อย่าลืมซักรีดแค่นั้นเองพี่จับราคาได้แน่นอนค่ะ
ผ้าใหม่นะ
อืมผ้าใหม่ผ้าสะอาดโอ้สวยจังเลย เซตนี้สวยจังอย่าลืมดูคอที่ไหนนะ พับพับคออย่างเงี้ย โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ซักได้รีดนะพี่เอ้ยยังสวยขนาดนี้เลยแขนสั้นใช่ปะ โอ้โหผ้าเหมือนแบบ ผ้าเดียว
โพลีบางค่ะ
อืมเป็นผ้าโพลีบางคุณพี่ใครจะรับรับได้เลยนะ นี่ค่ะ เซ็ตแขนสั้น เวลาพี่ๆเปิดกระสอบก็ต้องไปคัดไปแยก นี่ขนาดยังไม่ได้ซักได้รีดนะ พี่จ๋ายังดูสวยขนาดนี้เลย แล้วถ้าพี่เอาไปซักเอาไปรีดจะยิ่งสวยขนาดไหนนะคุณพี่ตัวนี้ป้ายห้อยเลยค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยในกระสอบก็จะคละแบบกันมาเลยทั้งสีพื้นสีลายทุกสีนะคะ ไปคัดไปแยกกันนะ รับรีวิวขอบคุณค่ะคุณพี่ที่เหลือต้องเป็นกระสอบใหม่แล้วนะจ๊ะ ลูกหนึ่งประมาณกี่ตัวป้ายเขียนว่าอะไรเอ่ย
สี่สิบห้ากิโล
ป้าย สี่สิบห้า โล เดี๋ยวแค่นับจำนวนตัวให้แต่ร้อยขึ้นแน่นอนค่ะพี่ น่าจะร้อยห้าสิบ
ฉันว่าสองร้อย
อาจจะสองร้อยอ่ะเดี๋ยวเรานับให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมี list ที่หน้าโพสต์ให้อีกทีนะ
อืมเชิ้ต cotton หนายังร้อยแปดสิบแล้ว
เชิ้ต cotton หนาปกติเราได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี่แต่อันนี้เป็นผ้าบาง ได้จำนวนตัวอยู่นะ
น่าจะเยอะอยู่
เดี๋ยวแยกเป็นเซตให้ดูนะคะ มุกใส่สีแดงนะคะ อ่ะ เอฟ ซี เธอมา
อ่ะนี่พี่
มุก ใส่สีแดงให้พี่เขาดูหน่อยมุกโอ้ยเดี๋ยวนี้
สีแดงอีกแล้วอ่ะ
เอฟ ซี เยอะว่ะมุก อันนี้นี่นี่อ่ะเดี๋ยวแดงไม่พอ ใส่ให้ลูกค้าหน่อยสบายใจไป
สีดำล้วนเหรอ
เออ เอฟ ซีดำล้วนหลายคนแล้วนะ
พี่หนูไม่ใช่หนูอะไม่ใช่คนที่ชอบใส่สีแดงนะ
หลายคนแล้วนะเนี่ย เอฟ ซี ดำล้วนเนี่ย บอกแล้วว่าคู่แข่งดำดง
พี่อย่านะใส่จริงนะ
ใส่ให้ลูกค้าดูเป็นขวัญตาหน่อย ลูกค้าจะได้สบายใจเห็น
กางเกงแดงยังใส่มาแล้วนะอย่านะเสื้อแดงนี่ใส่ได้สบายนะ
เออเดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ใส่
อันนี้อ่ะติดเองติดกับติดกระดุมอยู่
อันนี้ใส่ใส่
เดี๋ยวหนูจะโชว์สีพื้นแขนยาวให้ดู
เดี๋ยวของฉันกำลังทำสีรุ้งแขนสั้น
ไอ้เหมียวติดกระดุม
อ่ะพี่เมย์มาช่วยใส่ไม้แขวนติดกระดุมสองเม็ดก็พอแล้วไม่เสียเวลาอ่ะไม่ได้ใส่ลูกค้าดูเหรอ
ใส่ไม่ได้
ทำไมไซส์เล็ก
ฉันไซส์ เอส
นี่
ปกติ
เล็กใช่ไหม
อะไรนะลูกค้าเดี๋ยวผมจ่ายนะคะพอดีอยู่ตลาดจอดรถไว้เลยขอขายของให้ลูกค้าก่อนได้ค่ะคุณพี่ปกติเชิ้ตฮาวายแขนสั้นล้วนเข้าบ้างไหมเข้าแต่นานๆทีนะ
ไม่เข้าเลยเป็น
นานๆนี่เธอเห็นไหมที่เราโพสต์แจ้งเตือนมิจฉาชีพอะ
อืม
ฮาวายลูกค้าทักไปเขาขาย แปดพัน แคก็เลยแคปแล้วมาโพสต์ว่าฮาวายลูกสองหมื่นกว่ายังหาของไม่ได้เลยแต่พี่มิตรขายแค่ แปดพัน ลูกค้าเข้ามาคอมเมนต์เลยผมโดนแล้วครับสองกระสอบลดให้เหลือกระสอบละ
อืม
เจ็ดพันโอนปุ๊บงานเข้าเลย
โห ลดอีก
บล็อกทันทีซื้อสองลูกลดลูกละพันน่ะ
อืม
ถึงบอกว่าอันไหนที่ดูแล้วราคาเป็นมิตรน่ะพี่ต้องชั่งใจก่อนนะคะอย่าไปโอนพี่จ๋าไม่มีไลฟ์สดนะดูดคลิปแค่ไปใช้อืมพี่คิดดู อันนี้เชิ้ต เชิ้ตแขนยาว
เดี๋ยว
เอ้าเธอฉัน
ของเล็กมาแล้ว
อะไร
ทำเซตอยู่
เซตนี่เหรอ
เธอไปไหน
สี่ตัวเนี่ยนะ
ยังไม่เสร็จ
อ่า งั้นเดี๋ยวฉันเรียงอันนี้ก่อน
หนึ่งนะพี่นะ ทำเซตให้สีพื้นให้ดู ให้ดูง่ายๆ เดี๋ยวเวลานิดนึงแต่ลูกค้าดูเข้าใจง่ายขึ้น
เอาอีกแล้ว ตัวอัพได้
เอาสีพื้นเอาสีพื้น แขนยาวสีพื้นมาเออ เอาเลย
เอาลูกพี่เอาไปไหน
พี่ยังไม่ได้โชว์เลย
ยังไม่ได้โชว์เลย
อะไร อะไรลูกพี่ รีบจัง
คุณพี่รีบ
ไม่จับแน่เลย
เฮ้ยเขาจะกลับบ้านแล้วหรือเปล่าดูดีๆคนจะลองเห็นเขา
อ่ะเธอ
เชื่อมีข้างล่างเยอะน้องสามก้อน
ฮะ
สามตัวเลยเหรอเลย
อะไรวะสามตัว
มีลูกมีลูกมีลูก
อ๋อ นก
มีลูกสามตัว
นี่อะไรแขนสั้นไม่ใช่เหรอ
ขยันล่วงเหลือเกิน
โชคดีนะไม่ล่วงตอนลูกฉันอยู่อ่ะ
น่าจะร่วงหมด
อันนี้แขนสั้นอะไรมีแขนสั้นไหมคะแขนสั้นไม่พอ แขนสั้นด้วยแขนยาวด้วยพี่ก็
เอาลายนี้
เอาละ
นี่อะไร
เดี๋ยว
เออ
ก็แกมันเลือกมา
อันนี้เราโชว์ยัง โชว์แล้วเหรอ
โอ้นะเดี๋ยว
โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวหนูจัดการให้อ่ะ อุ้ย จะเป็นลม
เออได้แล้วบอก
เสร็จแล้ว
โอเค
มันเยอะจังอะ
เดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยว ไปจับไปจับ
อ่ะมาเลย เดี๋ยวจะได้ไอ้นี่แล้วหกโมงแล้ว เอาไปนี่ยก ได้โชว์นี่ ตามถือให้หน่อย ในกระสอบมันจะมีประมาณนี้นะพี่อ่ามีพื้นมีลวดลายสก๊อตมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะพี่
ตัดบน
นี่เหรอ เดี๋ยวค่อยค่อยลาเลยนะเดี๋ยวไม่มอง
อืม
เปิดไฟข้างหน้าหน่อยให้หน่อย มา อุ้ยแม่ โอ้โห ดูดิ แล้วพอจับเป็นเซ็ต เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวกันถือไม่หมด พี่จ๋า เวลายกกระสอบไปเนี่ยที่แคร์บอกนะคะ มันจะมีเซตสีพื้นด้วย พี่ๆไปคัดแยกทำแบบเซตสีพื้นนะ มันจะยิ่งสวยนะคะ ยิ่งจับราคาได้นะคะ ยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยที่สำคัญเลยคุณพี่ ใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวได้ ใส่อยู่บ้านได้ everyday look ใครที่หาเชิ้ตไปขายแนะนำเลย แล้วผ้าไม่หนา ผ้าบางกว่า cotton อีกนะพี่นะ เป็นเชิ้ตโพลีนะคะ ผู้ชายนะ งาน ยู เอส ค่ะ ไซส์อยู่ประมาณ M ถึง สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ได้นะคะ หรือบางคนใส่เป็นโครงโครง oversize ก็ได้นะคุณพี่
ยาวนะ
เนี่ย นี่จ้ะ อันนี้ก็เซ็ตแขนยาวนะคุณพี่ บอกแล้วว่า อย่าลืมคัด อย่า อย่าลืมแยก ให้มันดูเป็นสัดเป็นส่วน ให้มันดูสวยงามน่าซื้อนะคะคุณพี่ เห็นไหม แค่เราใส่ไม้แขวนมันยังดูสวยเลยอะ ถ้าเรายิ่งรีดยิ่งสวยเลยนะคะ เดี๋ยวแค่รีบนิดนึงนะพี่ หกโมงละ
ถามจริงว่าแค่เล็บทุกวันเลยจริงเหรอ
อืม น่าสงสารเนาะ
อืม
อืม อื้อหือ ลูกค้าจะสาธุเก้าเก้าฉันไหม อย่าบอกนะโฟกัสสีเนี้ย
พี่หนูชอบสีนี้
อย่าบอกนะ เฮ้ยเอาไว้ตรงตัวที่สองเธอเดี๋ยวมันโฟกัสฉัน
ไม่ไม่ได้จะเอาตัวแรกเอาตัวนี้ ตรงนั้นอย่างเงี้ยเลย
ลูกค้าบอกอะไรเนี่ย
พี่ มันเด่นมันสดเธอก็ ให้มันโฟกัสเถอะ
เหมือนชุดว่ายน้ำอะนะ
เออลูกค้าไม่เห็น
พี่จ๋าอันนี้เป็นเชิ้ตแขนสั้น เป็นลายสีนะ มีสีพื้นสีมินิมอล สีโครมโทน สีสันสดใส มีลวดลายแขนสั้นแขนยาวรวมกันในหนึ่งกระสอบ ผ้าสวยๆ สะอาดสะอาด แบบนี้เลยคุณพี่ งานเชิ้ตนี่เป็นงานที่แบบงานตามหานะ ตอนนี้แล้วจัดราคาโปรโมชั่นให้เพียง สามพันห้าร้อย บาท ใครที่เห็นคลิปนี้รีบสั่งนะ สวยๆ สดๆ แบบนี้เลย
มีลายอันนี้ด้วยน่ารักมากเลย
โอ้ยเป็นไง ลายขนมเค้กเห็นแล้วหิวเลยจ้ะพี่
แมวยกมากองให้พี่แคร์เลย
มา มาพอละ รีบไปหน่อยพี่ นับเลยก็ได้ อีไลท์เลยก็ได้ฉันว่า ไม่ทันแล้ว หกโมงห้า มา ยกมาวางบนนี้
เนี่ยพี่มันจะมีทั้งอย่างนี้นะ
แล้วเดี๋ยวนับเลยนับเลย โห
เห็นไหม
เหนียวมันก็ทำร้ายฉันเนาะ ไม่ได้เลยมันหกเธออ่ะนั่งเลยคนละครึ่ง โอ้โห
มันไหลลงว่ะ
อืม มัน มันเยอะเกินไงเธอ อ่ะ ช่วยจับหน่อย
ไป
ไปคุณพี่
ไปไวหน่อย
ไปไวหน่อย เพราะว่ามันมืด และลูกค้าจะแบบไม่เห็นทรงนะ จริงๆดูแล้วสภาพโดยรวมพี่ๆใช้ได้อะ
โอ้ฉันอยู่ต้องทำไว้นี่ให้ ทันสมัย ถูกไหม
อืม
แป๊บนะคะ ไม่เยอะหรอก
รบกวนส่งหลังไมค์ได้คุณพี่รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแคร์ส่งให้นะ วันอาทิตย์น่ะ น้องแอดมินหยุดหลายคนนะพี่นะ จะเหลือแค่แคร์กับมุก รอนิดนึงคุณพี่ อาจจะช้าหน่อยนะ เนี่ยแต่ว่างานจะออกประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวกำลังให้น้องนับจำนวนตัวให้นะพี่นะใจเย็นๆ เดี๋ยวเรารู้รู้กันเลยในไลฟ์นะ เนี่ยอุ้ยลายวินเทจจ้ะพี่จ๋า ใส่พี่เน่ iPad หล่น ใส่ทำงาน ใส่เที่ยว ใส่อยู่บ้าน ผ้าบางๆ ได้เลยนะ ใครมีเวลาแนะนำให้ซักรีด แต่ใครมีไม่มีเวลาพี่ขอให้รีดหน่อย รีดอย่างเดียว เนี่ย งานสวยเลยค่ะ รีดอย่างเดียวนะพี่นะ เดี๋ยวแค่ส่งเลขบัญชีให้หลังไมค์ค่ะ โอ้ย ส่งเลขบัญชีให้หลังไมค์นะพี่นะ แต่รอแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่ มันก็จะออกรวมๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเชิ้ตผ้าบางนะพี่นะ ใครหาเชิ้ตอยู่นะ จัดได้เลย เนี่ยสวยๆเลยค่ะ มีแขนสั้นแขนยาวเนี่ยคุณพี่ รวมสีรวมแบบรวมลายเลยในหนึ่งกระสอบอ่ะ อุ๊ยออกทุกทรงเลยอ่ะ ผ้าใหม่เลยพี่เปื้อนเสียน้อยนะ คัดแต่ตัวสวยๆอ่ะพี่ คัดแต่ตัวสวยๆพอ ต้นทุนน่าจะไม่กี่บาท เดี๋ยวใครจะลงลงไว้ให้ที่หน้าโพสต์นะคะ ว่าต้นทุนเท่าไหร่นะพี่นะ เดี๋ยวเราเอาสามพันห้าแล้วเดี๋ยวแค่หารจำนวนตัวให้เลยว่าได้เท่าไหร่ อุ้ยฟลามิงโก้ ลายฟลามิงโก้สวยๆเลยค่ะ มันไม่ได้รีดอ่ะ พี่ๆอาจจะยังไม่เห็นทรงนะ แต่ถ้าได้รีดแล้ว เดี๋ยวมันจะเห็นทรงค่ะ ต้องรอรีดนะพี่นะเนี่ย ตัวนี้ป้ายห้อยเลยค่ะ ลายสก๊อตก็มีเนี่ยคุณ